โอ้ ขออนุญาตถอดเสื้อนี่มันร้อนมาก
วิ ได้สิ
อุ้ยเซ็กซี่มากเลยอะ โอ้ god โอเค
ครับ
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา
เอามา
อ่ะทีละคน
เซแล้ว
ครับ
นี่แล้วมาเลยครับ
สวัสดีครับผมเน PERSES ครับ สวัสดีครับผมจัง PERSES ครับ
สวัสดีครับ น้องปาล์ม PERSES ครับ สวัสดีครับปีศาจแห่งความรักกิติน PERSES ครับ
เยี่ยมเลย สวัสดีครับ ลักกี้นะครับ เย้
เมื่อกี้เรา
เอาจริงเราบอกว่าเราจะแบบแนะนำตัวเป็นปีศาจใช่หรอ
อะไรนะครับ ไม่เราแยกช่วงกันแล้วเมื่อกี้
แยกช่วงแล้วเหรอ
ใช่เราแยกแล้ว
แต่เมื่อกี้มีปีศาจหลุดมาแล้วตัวหนึ่ง
ใช่
ปีศาจแห่งความรัก
ใช่
เราต้องมีท่าไหมปีศาจแห่งความรักมีท่า
เออ
ทำไปแล้วทำไปแล้วผมเขินพอละ
สักหน่อยป่ะ
ทำไปแล้วทำไปแล้ว
ไอ้นี่เราว่าทำอีกรอบนึงดี
นี่ พี่เนทำไมทำไมเป็นคนอย่างนี้วะตอนนี้
ไม่เราจะได้แบบแนะนำตัวเป็นปีศาจอีกรอบ
ได้แต่ว่าคนที่แนะนำตัวคนแรกตลอดคือพี่ไง
หรือเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นกิตตินบ้างไหมเราเปลี่ยนเป็นกิตตินก่อนบ้างไหม
แต่พี่ แต่ปีศาจแห่งความรักมาก่อนแล้วกัน เออ
ใจเย็นใจเย็น
ไหนปีศาจแห่งความรักเป็นไงปีศาจแห่งความรัก
ลองดูไหนๆก็เป็น Monster ครั้งที่สามของ
เราทำได้
PERSES แล้วรอบนี้กิตตินเปิดเลยครับ
โอเคได้ ไม่พี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย no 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 stop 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 เพลงเลิกเพลงก่อน stop เพลงก่อน stop เพลงก่อน no no
สงสัยจะไม่ถูกใจไม่เอาเหรอ
ปีศาจแห่งความรักเนี่ย
แต่พี่มูดพี่มูด
มันต้องเป็นเพลงเซ็กซี่ป่ะ
อ๋อ
มันต้องเป็นเพลงแบบความยั่ว
เออ เลิศจริงๆเลย
I found someone I love. Oh my gosh. สวัสดีครับชาว Monster ผมกิติน PERSES ปีศาจแห่งความรัก ผมจะจำไว้คำหนึ่งในชีวิตครับ ผมพยายามตามหารักแท้มาทางชีวิต แต่ที่แท้รักแท้ผมมาอยู่ข้างหน้าผมเองครับผม โอ้ย
สะดุดอะไรอ่ะสะดุดอะไร
สะดุดรักครับ
วันนี้ได้วันนี้ได้
เออ เนี่ยคิดสดเลยนะเว้ย
เออ
ขอเสียงได้ไหมครับ
อ่ะ
อ่ะพูดเลยนะคนต่อไปโคตรคิดหนักอะพูดเลยนะ
<laughs> ใครดีอ่ะ
ก็แกไง
เอาผมอ่ะอ่ะได้
มา